พบกับช่อง TT Fishing แล้วนะครับ แล้วก็ออกมาละเบ็ด กันเหมือนเดิมครับ ลองติดตามรับชมดูครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ฝนตกไปเพิ่งหยุด ลูกตำลึงเกี่ยวเลย เกี่ยวลูกตำลึงไว้ กินถ้ามีลูกมะเดื่อก็ดีนะเนี่ย ไม่มีลูกมะเดื่อ เหยื่อมันลอยเข้าป่า ขนาดน้ำพัดแทงพาเข้าป่าแน่ๆ ถ้าอย่างนี้ต้องใช้ไม้ไผ่ ทำแขนง ยื่นออกมา เห็นขวดตะไคร้เลยฝั่งนู้น เงียบกริบ เงียบกริบ ฝั่งนู้นก็มองเห็นขวดกันดีเฉยนะ ตกปลาไงมีกินบ้างไหม ฮะ
เห็นขึ้นจัง
ตรงเนี้ยเหรอ
นี่นี่ตะกาย
ฮะ
ตะกายมันคือ
ลูกปลาดิสกาย
ตะกายต้องลูกปลา
กายก็ลูกปลาดิ
นี่ลง ลงค่ายได้ห้าตัว
ปลาอะไร
ปลา ปลาสร้อย
ขวดอยู่ดีเฉยเลย โอ้ย น้ำขึ้นมาอีกหน่อย เป็นไงบ้างครับ อันนู้นเมื่อวานลากเข้าป่าไปไม่ได้ตัว ผูกกิ่งเล็กไปมั้ง เหยื่อหมด ฮะ มุดใต้สะพานกันครับ อันนี้น้ำดูดปะวะ เชี่ยนะโอ้ย เฮ้ยชู ไป ค่อยๆไป ชวบ ชวบ ไม่ตรงไม่ตรงเอาใหม่ชวบ หลอดมาแล้ว มีคนตะโกนบอกว่าปลากินอยู่ชายป่า ผมเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อกี้เนี้ย แล้วเราจะรู้ไหมชายป่าไหน โอ้ย เฮ้ย เขาบอกพุ่มไม้นี้ เขาตะโกนมาว่าปลาติดอยู่ชายป่าพุ่มไม้นี้ยังอยู่เลย เดี๋ยวไปดูนะครับเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้ อ้าวเฮ้ย อ๋อนู่นไงนู่นไงนู่นไงเห็นแล้ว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  พุ่มไม้ข้างหน้าแล้วเนี่ย พุ่มไม้ข้างหน้าแล้วนี่เอง เนี่ยครับพุ่มไม้ข้างหน้าแล้วนะ ขวดดิ้งอยู่ดึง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  เราเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อกี้นี่เอง หลุดไปยังวะ พุ่มไม้เนี่ยครับหน้าเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อกี้นี่เอง ละตอนเช้า เตรียมอุปกรณ์ก่อน ขวดนิ่งไปแล้ว ยังอยู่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  ยังอยู่ยังอยู่ อยู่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  เอาไงวะเนี่ย เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เรือเข้าไม่สวยนี่ไม่ได้กินนะ เข้าเรือใหม่ แต่ปลามันก็นิ่งจังเลย ปลาอะไรวะอ๋อยังอยู่ โอ้ย เรือมันไหล ใส่ขวดไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โหปลาแรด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  ตักปลาไม่เข้าสวกยังไงวะ โอ้เข้าแล้วโอ้ย เข้าแล้วครับเข้าแล้ว โอ้ยยกไม่ขึ้นเว้ย เรียบร้อยครับ หืมติดมุมปากหน่อยเดียว นี่ครับ โอ้ยหนึ่งแต้มครับตอนเช้าปลาแรด ปลาแรด โอ้โหติดมุมปากหน่อยเดียว นี่ครับ โอ้โหจะหลุดอยู่แล้ว ดีเขาตะโกนเรียก ตักปลาครั้งแรกไม่เข้าสวกไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวไปขังครับไปขังไว้ เปลี่ยนเหยื่อก่อน เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อกี้นี่เอง เพิ่งละผ่านไปนะครับ สามโลได้ เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อกี้นี่ กลางคืนไม่กิน เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็ได้ปลาแรดตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง TT Fishing นะครับ ไม่ผิดหวังครับเช้านี้ปลาแรดไซส์สามโลตัวหนึ่ง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TT Fishing ด้วยนะครับ หากินตามฤดูกาลตอนนี้เราก็มาผูกเบ็ด ผูกเบ็ด แม่น้ำกันครับ ตามริมชายป่าผลงานเช้านี้ก็ปลาแรดหนึ่งตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ